ไฮโซเมไม่โกรธดิว ขีดเส้นใต้10 วันเรื่องต้องจบ บอกเลยว่าเรื่องยังไม่จบและยังได้ของคืนไม่ครบสำหรับประเด็นของเมวาสนาหรือมาดามเมนี่หรือไฮโซเม หลังจากได้ไปออกรายการโหนกระแส และได้แจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับดิวอริสรา ในข้อหายักยอกทรัพย์ มูลค่า 62 ล้านบาท ซึ่งดิวก็ออกมายอมรับผิดในเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับเร่งขายทรัพย์สินเพื่อใช้หนี้คืน ต่อมาล่าสุดมาดามเมนี่หรือไฮโซเม ได้ออกมาอัปเดตว่า ตอนนี้ได้ของคืนมา 2 ชิ้นคือสร้อยโลตัสและนาฬิกา ยังเหลือสร้อยบูการีและกระเป๋าอีก 2 ใบ หลังจบรายการโหนกระแสน้องก็ทักมาเยอะพอสมควร แล้วก็ทักมาขอโทษเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้คุยกันเราก็เลยบอกว่าไม่ได้โกรธเคือง ถ้าของคืนครบทุกอย่างพี่ให้อภัย แต่อย่าเพิ่งยุ่งกันเลยจริงๆก็อยากให้น้องมาแก้ไขพยายามบอกน้องว่ากลับมาแก้ไขเถอะ ถ้ากลับมาขอโอกาสหาเงินทำงาน เชื่อว่าทุกคนให้โอกาส แล้วเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้ร้านทุกอย่างจะจบ แต่ทิ้งไว้แบบนี้เราว่ามันคาราคาซัง แล้วมันก็ไม่จบและไม่เป็นผลดีกับใครเลย แม้กระทั่งตัวน้องเองถ้าจัดการได้ก็อยากให้กลับมาแก้ปัญหาให้จบ ก็เป็นห่วงเขาเราเองก็อยากได้ของคืน ถามว่าดิวกลับมาหรือยัง เห็นว่าจะกลับมาตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วก็ไม่แน่ใจ เชื่อว่าอาจจะพยายามอยู่ แต่มั่นใจว่ายังไม่มาไทย คาดหวังว่าจะได้ของคืน เพราะเราก็สู้ให้ถึงที่สุด ตอนนี้มันล่วงเลยมา 9 เดือนแล้ว แต่ยังได้ของไม่ครบ ตอนนี้มูลค่าทั้งหมดไปจำนำประมาณ 20 ล้าน ถ้าน้องกลับมาทำงานเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของเขา คิดว่าถ้ามาภายใน 10 วันนี้ ดิวยังเงียบอยู่เรื่องไม่จบ ก็ขอเจรจา คุยผ่านตัวต่อตัว
ลงแล้วก็ยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือเขากำลังพยายามอยู่เราก็ไม่แน่ใจเมย์ว่าถ้าน้องกลับมาแล้วก็ ทำงานอะ ตอนนี้มันเหมือนมูลค่าทั้งหมดที่เป็นจำนำก็ประมาณ20 ล้านใช่ไหมเมย์ว่ามันไม่เกินความสามารถของเราได้อะคือจริงๆบางทีเขาอาจจะแบบมารับเอาง่ายนะถ้าเป็นเมย์นะคือรับงาน เอาเงินโอนไปให้เขาไปเลยอะเมย์ก็เชื่อว่าทุกคนให้โอกาสคาดหวัง ว่าจะต้องได้คืนคืออย่างที่บอกว่าแหละว่าถ้าไม่ได้ถ้าจะต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดอ่ะในแง่ของคนที่รับวันนั้นนะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนที่ไปจำนำของคุณคือคุณดิวร้านเนี่ยให้กับดิวทำสัญญาคู่กับดิวแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้ของคุณคือคุณดิวถูกไหมคะแต่ว่าทรัพย์เนี้ยมันเป็นของเราอะควรคืนเราก่อนไหมนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วจะไปกรณีว่ากันอันนี้ความเรียกร้องของเราแต่ก็เข้าใจเขาเราไม่ได้กดดันนะจริงๆเมย์ว่าไม่เกิน10 วันเมย์ว่าจะขอเจรจาเอง ค่ะ10 วันนี้แหละเมย์จะไปขอเจรจาคุยเองแล้วเพราะว่ามันนานแล้วว่าหนูเสียห่วงของอ่ะ